ฮิวจ์ แจ็คแมน พระเอกวูล์ฟเวอรีนประกาศแยกทางภรรยา เดโบราลี แจ็คแมน หลังแต่งงานกันมา 27 ปี ยันชัดครอบครัวสำคัญที่สุด เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2566 เว็บไซต์ People ออกมารายงานว่าฮิวจ์ แจ็คแมน และภรรยาเดโบราลี แจ็คแมน ออกมาแถลงการชี้แจงว่าทั้งสองคนได้ตัดสินใจแยกทางกัน ยุติความสัมพันธ์ 27 ปี ตลอดช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันในฐานะสามีภรรยานับเป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นการแต่งงานที่แสนวิเศษและเต็มไปด้วยความรัก ขณะที่การเดินทางของทั้งสองกำลังเปลี่ยนไปและขอตัดสินใจแยกทาง ทั้งคู่ยังแถลงอีกว่า ครอบครัวของพวกเขายังคงสำคัญที่สุดและตลอดไป พวกเราจะก้าวต่อไปในบทใหม่ของชีวิต ด้วยความซาบซึ้งความรักและเมตตา เราขอขอบคุณอย่างยิ่งที่เข้าใจการเคารพความเป็นส่วนตัว แม้ว่าครอบครัวของเรากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ก่อนจบแถลงการฮิวจ์ แจ็คแมน และเดโบราลี ได้เผยว่าแถลงการครั้งนี้จะเป็นการแถลงครั้งเดียวที่พวกเขาทั้งสองคนจะพูดถึงประเด็นนี้ ทั้งคู่พบรักกันในปี 2538 ในกองถ่ายรายการโทรทัศน์ของออสเตรเลีย ก่อนที่จะแต่งงานกันในปี 2539 และมีลูกด้วยกันสองคนได้แก่ออสการ์วัย 23 ปีและเอวาวัย 18 ปีและเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ฮิวได้โพสต์ข้อความฉลองแต่งงานครบรอบ 27 ปีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา